สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาก้อยเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เห็ดนางฟ้าจ้ะ สิพามาก้อยเห็ดนางฟ้ากินกันวันนี้ แล้วเราก็ทอดกระดูกอ่อนด้วย กินแบบง่ายๆนะจ๊ะ เห็ดนางฟ้าสดๆใหม่ๆจ้ะ มาจ้าบัดนี้ หลังจากที่เฮาเฮ็ดอัน เห็ดสุกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ใส่ผงนัวลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่ผงนัวลงไป แล้วก็ใส่อ่าหมักพริกป่น พริกป่นก็หอมๆจ้ะเฮ็ดเองเนาะคั่วเอง ใส่พริกป่นหอมๆลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เอ่อข้าวคั่วลงไป
ครับผม
แล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มความนัวนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็เติมน้ำปลานิดนึงจ้ะ เติมน้ำปลาลงไปสักนิดนึง แล้วเราก็คนให้เข้ากัน คิดฮอดก้อยเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะแต่สมัยแต่กี้แหมเห็ดปวกเห็ดเผิ้งเอามาก้อย เห็ดป่าบ้านเรามันแซ่บเนาะ นี่จ้ะ หอมบักพริกหอมข้าวคั่วหอมเครื่องเทศจ้ะ ซิมเบิ่งจักหน่อย อืมแซ่บ ใส่มะนาวลงไปจักหน่อยจ้ะ จะใส่มะนาวลงไปนิดนึง ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปจ้ะ โรยไปเลย ใส่ไปเลย แล้วก็ใส่มะนาว มะนาวหอมๆจ้ะมะนาวหอมๆตัดลงไปมันไม่กินมะนาว นี่จ้ะ แค่นี้แล้วก็คนให้เข้ากัน ตบท้ายด้วยผักหอมบัดนี้ ตบท้ายด้วยผักหอมลงไปเลยจ้ะนี่เป็นอันว่าเรียบร้อยคนให้เข้ากัน เรียบร้อยจ้ะ ผักหอมบ่ต้องหั่นใส่เป็นผักแกล้มไปเลยเนาะ นี่จ้ะเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก้อยเห็ดเฮา ก้อยเห็ดนางฟ้านะคะมาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เสมอมานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะนะคะสวัสดีค่ะ